กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ทุตถกุมารราชบุตรของพระเจ้าพมทัต มีนิสัยไม่ดี กิริยาวาจาหยาบคาย ชอบด่าว่าเฆี่ยนตีทำร้ายผู้อื่นจนไม่มีใครรักชอบ วันหนึ่งปรารถนาจะเล่นน้ำในแม่น้ำ สั่งให้บริวารพาไปกลางแม่น้ำ เหล่ามหาเล็กปรึกษากันจะกำจัดคนใจร้ายให้ตายเสียในแม่น้ำ จึงปล่อยให้ลอยไปตามน้ำ พระราชกุมารไปติดขอนไม้ ซึ่งลอยมาตามลำน้ำ ได้พบงูซึ่งอดีตเป็นเศรษฐีฝังทรัพย์เอาไว้40 โกฏ เมื่อตายไปจึงได้ไปเกิดเป็นงูเฝ้าทรัพย์ของตนเองอยู่ และได้พบกับหนูซึ่งอดีตก็เฝ้าทรัพย์ไว้30 โกฏ ด้วยความห่วงทรัพย์ตายไปก็ไปเกิดเป็นหนู แล้วมาเฝ้าหลุมทรัพย์อยู่ เมื่อเกิดพายุฝนตกหนัก น้ำท่วมรู กระแสน้ำพัดมาเอางูและหนู ลงสู่แม่น้ำ จึงรีบว่ายเข้าไปเพื่อเกาะขอนไม้ พร้อมด้วยลูกนกแขกเต้า ซึ่งพายุฝนตกหนักทำให้ต้นไม้โค่นลง รังแตก ลูกนกไม่สามารถที่จะบินไปได้ ถูกกระแสน้ำพัดมา เกาะอยู่บนขอนไม้นั้นเช่นกัน ทั้งสี่ชีวิต อาศัยขอนไม้ลอยน้ำ มาติดอยู่ที่ตลิ่ง ตรงคุ้งน้ำที่มีฤาษีซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์สร้างศาลาอยู่ ฤาษีได้ยินเสียงร้องไห้ของพระกุมาร ก็เมตตาสงสาร ว่ายตัดกระแสน้ำไปช่วยลากขอนไม้ กลับขึ้นมาบนฝั่ง อุ้มพระกุมารขึ้นมา พร้อมทั้งนำสัตว์ทั้งสามขึ้นมาด้วย ก่อไฟผิงแก้หนาวสั่น โดยเห็นว่างู หนู และนกเป็นสัตว์ที่อ่อนแอกว่า จึงให้ผิงไฟก่อน และให้พระราชกุมารนั้นผิงไฟทีหลัง ถึงเวลาอาหารก็ให้ผลไม้แก่สัตว์ทั้งสามก่อน พระกุมารผูกใจเจ็บแค้น ว่าดาบสผู้นี้มิได้นับถือตนเป็นพระราชกุมาร กลับยกย่องพวกสัตว์เดรัจฉาน จึงผูกอาฆาตพระโพธิสัตว์ หลังจากได้รับการช่วยเหลือให้รอดชีวิต และเลี้ยงดูมาจนกระแสน้ำลดลง ร่างกายก็เริ่มแข็งแรงดีขึ้น พระราชกุมารและสัตว์ทั้งสามก็ลากลับสู่ที่อยู่ของตน งูไหว้พระฤาษีแล้วกล่าวว่า ข้าฝังทรัพย์เอาไว้40 โกฏณที่นั้นๆหากพระคุณเจ้าจะใช้สอยทรัพย์ ข้าพเจ้าจะถวายทรัพย์ให้ทั้งหมด เพียงแต่ไปที่นั้น แล้วเรียกทีขะเถิด ฝ่ายหนูกล่าวว่า พระคุณเจ้าช่วยชีวิตข้าพเจ้าเป็นบุญคุณใหญ่หลวง ขอตอบแทนพระคุณเจ้าด้วยทรัพย์ทั้งหมด30 โกฏที่มีอยู่เพียงแต่ไปที่รูและเรียกข้าพเจ้าว่า อุนทุระเถิด ส่วนนกแขกเต้าไหว้พระฤาษีแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าไม่มีทรัพย์เลย แต่พระคุณเจ้าจะต้องการข้าวสาลีแดงเมื่อใด โปรดไปที่อยู่ของข้าพเจ้า แล้วเรียกว่าสุวะ ข้าพเจ้าจะบอกญาติให้ช่วยขนข้าวสาลีแดงมาให้หลายเล่มเกวียน แล้วลาไป ฝ่ายพระกุมารผู้มีจิตใจมุ่งร้ายต่อผู้อื่นเป็นสันดาน คิดในใจว่า เราจะฆ่าดาบสเสีย เมื่อไปหาเรา แต่ปากก็แกล้งพูดว่า เมื่อข้าพเจ้ากลับไป ได้ของราชสมบัติแล้ว นิมนต์มาเถิด จะถวายปัจจัยสี่ แล้วก็ลาไป พระกุมารนั้นเสด็จกลับไปไม่นานก็ได้เสวยราชสมบัติ พระฤาษีทรงดำริว่า เราจะทดสอบเขาเหล่านั้นจึงเสด็จไปหางูก่อน แล้วเรียกทีขะเพียงคำเดียวเท่านั้น งูก็เลื้อยออกมาไหว้แล้วกล่าวว่า ที่ตรงนี้ มีทรัพย์40 โกฏ นิมนต์ท่านขุดเอาไปให้หมดเถิด พระฤาษีกล่าวว่า ขอบใจ เก็บไว้ตรงนี้แหละ เมื่อไปหาหนู เอ่ยเสียงเรียกอุนทุระ หนูก็ออกมาหา บอกให้ขนทรัพย์ทั้งหมดของตนไปเถิด พระฤาษีก็กล่าวเช่นเดียวกันกับหนู เมื่อไปหานกแขกเต้าเรียกสุวะเพียงคำเดียว นกก็โผล่จากยอดไม้ทำความเคารพ แล้วบอกว่า ข้าพเจ้าจะไปหาพวกญาติให้ขนข้าวสาลีแดงมาถวาย พระฤาษีกล่าวว่า ขอบใจมาก ไม่ต้องดอก เมื่อต้องการก็ค่อยรู้กัน พระฤาษีคิดว่า คราวนี้เราจะไปทดสอบพระกุมาร ซึ่งได้ของราชสมบัติเป็นพระราชา จึงไปพักที่อุทยาน รุ่งเช้าทุตถราชา ส่งช้างเรียบพระนคร เห็นพระฤาษีมาแต่ไกล เกรงว่าจะอ้างบุญคุณที่ช่วยชีวิตตนเอาไว้ จึงสั่งทหารให้จับมัดแล้วเฆี่ยนตีทุกๆสี่แยก นำออกจากพระนครตัดหัวที่ตะแลงแกง แล้วเอาตัวเสียบหลาไว้ พระฤาษีมิได้สะทกสะท้านหรือคร่ำครวญเลย กลับหัวเราะและพูดว่า เป็นความจริงที่บัณฑิตกล่าวว่า ขอนไม้ลอยน้ำดีกว่าคนอกตัญญู เราช่วยคนใจบาปให้รอดตายจากกระแสน้ำ กลับเป็นการนำทุกข์มาสู่ตน พระฤาษีกล่าวคำนี้ทุกที่ทุกแห่งที่ถูกเฆี่ยนตี ฝูงชนได้ยินคำกล่าวนี้ บัณฑิตผู้หนึ่งได้ถามว่า ท่านทำคุณอะไรแก่พระราชาของเราเอาไว้หรือ ฤาษีจึงได้เล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วกล่าวว่า เราเองช่วยชีวิตราชานี้ แต่กลับกลายเป็นให้ทุกข์แก่ตน หนู งู และนก ยังไม่เนรคุณเช่นนี้ ชาวเมืองทั้งหลายต่างพากันใคร่ครวญ แล้วเห็นพ้องต้องกันด้วยเหตุการณ์ทั้งปวง ว่าพระราชาองค์นี้ มักทำลายมิตร มีจิตใจที่โหดร้าย ไร้คุณธรรม และอกตัญญู ถ้าได้ครอบครองบ้านเมือง ต่อไปพวกเราจะเจริญได้ที่ไหน จึงพากันประหารพระราชานั้นเสีย ทั้งๆที่ยังอยู่บนคอช้างนั่นเอง ด้วยลูกศร หอกซัด ก้อนหิน และไม้ค้อนเป็นต้น แล้วพากันอภิเษกพระฤาษีให้ของราชสมบัติสืบแทน เมื่อพระฤาษีได้ปกครองโดยธรรม ประชาชนร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา วันหนึ่งทรงปรารภที่จะทดลองสัตว์ทั้งสาม จึงเสด็จไปหางู หนู และนกแขกเต้า สัตว์ทั้งสามล้วนยินดี มอบทรัพย์สมบัติของตนให้ พระราชาทรงรับทรัพย์ของงู หนูที่ฝังเอาไว้ ส่วนของนกแขกเต้า เมื่อต้องการข้าวสาลี จึงค่อยนำมา ทรงรับสัตว์ทั้งสามไปเลี้ยงดูอย่างดีตลอดอายุไข พระดาบสตรัสว่า มิใช่แต่เพียงชาตินี้เท่านั้น ที่พระเทวทัตพยายามที่จะฆ่าเรา แม้ในชาติก่อนๆ ก็พยายามแล้วเหมือนกัน แล้วประชุมชาดกว่า โง่ได้มาเป็นพระสารีบุตรในชาตินี้ หนูได้มาเป็นพระโมคคัลลานะ นกแขกเต้าได้มาเป็นพระอานนท์ ทุตถราชาได้มาเป็นพระเทวทัต พระดาบสซึ่งเป็นพระธรรมราชานั้น ได้มาเป็นพระองค์เอง ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การทำคุณแก่ผู้ไม่มีธรรมะ มีสันดานกักขระ หยาบคาย ไม่มีความกตัญญู เหมือนช่วยเหลืออสรพิษ ย่อมแว้งมากัดทำร้ายเราในภายหลัง บุคคลบางคน แม้ขอนไม้ลอยน้ำยังประเสริฐกว่า เพราะยังเก็บขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้หลายประการ คำพังเพยมีว่า ทำคุณได้โทษ โปรดสัตว์ได้บาป ฉะนั้นควรพิจารณาให้รอบคอบ อย่างระมัดระวังในการช่วยเหลือบุคคลต่างๆ และเตรียมการแก้ไขหากช่วยเหลือแล้วได้ทุกข์ ดังเช่นพระโพธิสัตว์ในเรื่องนี้